เอาละครับ กินอาหารไปเจ้าแกะครับ ตัวไหนมาเรียกหาแม่อะ เฮ้ย ตรงนั้นไซเรนเฮดยักษ์เจ้าเปาไซเรนเฮดกระสือมาเฮ้ยแล้วเจ้าเปาอะเฮ้ยเจ้าเปาหายไปไหนอะ เอ๊ะได้ยินเสียงได้ยินเอ้าอยู่นี่เองอ๋อ อันนี้เป็นที่แอบเหรอ โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกันครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ
บ้านคอกนา
บ้านคอกนาที่ไหนแล้วบ้านนอกคอกนาครับกาญจนบุรีนี่ดูทางเข้าเขาซะก่อน โอ้โหเข้ามาปุ๊บนะเจ้าเปาครับเดินเข้าไปนู่นเลยครับที่สะพานครับ อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะดูดูดู เห็นไหม เจ้าเปาแบบขึ้นไปอยู่บนสะพานเลยอะ โอ้ โอ้เป็นจุดถ่ายรูปของเขาครับเห็นไหม อ่านี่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 เดี๋ยวจะเจ้าเปาให้ดูครับ <laughs> อุ้ยเท่จริงดู เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยเพื่อนๆ ไปไปครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะไปดูตัวอื่นครับ โอเคครับเฮ้ยนี่เจ้าเปาทำอะไรเนี่ย โอ้อยู่ดีๆมายืนทำท่าอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย อ๋อไหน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 โอ้มดแดงอ๋อทำท่าเหมือนมดแดงเหรอไหนไหนโอ้ดูเพื่อนๆมีเดอะฮักด้วยนะ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยอ่ะดูดินี่ นี่ มีแกะยักษ์ครับโอ้ยตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ โอ้โหดูดูดู เฮ้ยแย่แล้วครับไซเรนเฮดกระสือมาเฮ้ยแล้วเจ้าเปาอ่ะเฮ้ยเจ้าเปาหายไปไหนอ่ะ เพื่อน เมื่อกี้ยังเจอเจ้าเปาอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเอ้าอยู่นี่อ๋อ อันนี้เป็นที่แอบเหรอ โอ้ ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านแกะครับนี่เพื่อนๆ โอ้โห
ตั้งตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ นี่คือบ้านแกะครับ ดีนะแกะช่วยปกป้องเราไว้ครับ ไม่งั้นเราต้องถูกไซเรนเฮดจับกินแน่เลย โอเคโอเคเปาออกมาออกมามันไปแล้วมันไปแล้ว ออกกันได้ออกกันได้ออกไปทางนู้นแล้วโอเคจะออกแล้วพอตามไปครับ นี่ครับในโซนของที่บ้านนอกคอกนานะก็ยังจะมีโซนนี้ครับที่เป็นสนามเด็กเล่นครับนี่เห็นไหมมีชิงช้าเป็นรูปต่างๆครับ แล้วก็นี่มีรถไฟด้วย เจ้าเปาไปอยู่บนรถไฟนะครับอยู่ท้ายขบวนครับนี่รถไฟออกเดินทางแล้ว ปูนปูนจึกจัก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 ปูนปูนจึกจักจึกจักจึกจักนี่เจ้าเปาขึ้นบนชิงช้านี้อันนี้มันต้องเล่นสองคนไหมมาเล่นด้วยมาเล่นด้วยพอนั่งได้ไหมหักไหม <laughs> มันค้างอ่ะ เอาเอาลงไม่ได้แล้ว ก็หลังจากที่เล่นอันนู้นแล้วก็มาเล่นชิงช้าสีเหลืองต่อครับ ยาฮู โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนด้านในครับของนี่บ้านนอกคอกนากาญจนบุรีครับ นี่เห็นไหมมีสะพานด้วย อันนี้เลี้ยงปลาได้นะ เดี๋ยวเราจะไปเอาอาหารปลาครับ นอกจากนี้นะที่นี่ก็ยังมีแบบพวกอุปกรณ์ระบายสีด้วยครับ นี่แล้วเจ้าปลาจะไปไหน เฮ้ยเปา เราเจอเรือยักษ์ครับนะ ไม่ใช่เรือยักษ์อะ เห็นไหม นี่ไง เรือลำเบ้อเริ่มเลย นี่แล้วฝั่งนี้ครับก็จะมีแบบโซนของระบายสีครับเพื่อนๆ เนี่ยว่ามีของให้ระบายสีครับมีหลายรูปด้วยนะ นี่อันนี้อันนี้เป็นแกะอันนี้เป็นแกะครับเพื่อนๆ เนี่ยแล้วก็มี เป็นสุนัข แล้วก็เป็นหมูอุดอุดนี่แล้วก็มีโต๊ะให้เด็กนั่งระบายสีตรงนี้เลยครับ นี่โอ้โหเท่เลยอ่ะ โอ้โหอันนี้สามอันเลยเหรอ เอาโอเคไปเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ครับ นี่เราก็มีพวกชิงช้าแบบนี้นะชิงช้าแบบรังนกก็มีฝั่งนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันก่อนนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั้นสดนะครับเป็นขนมไทยนะนี่ฝั่งนี้ก็จะมีขนมไทยนะครับเพียบเลยครับโอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ เราก็จะมีพวกที่เป็นอาหารเป็นหมูกระทะก็มีนะนี่อันนี้หมูกระทะครับ แล้วก็มีอาหารเต็มเลย นี่ครับตอนนี้เจ้าเปาก็ได้ สีมาเรียบร้อยครับเตรียมตัวระบายสีแล้วครับ ชุดนี้จะสามสิบเก้าบาทนะครับจะมีสามตัวครับแต่ถ้าเป็นตัวเดียวจะยี่สิบบาทครับนี่อันนี้อันนี้ตัวเดียวของคุณแม่เป็นไก่ปอกๆครับ เดี๋ยวเราระบายสีกันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าเปาระบายสีไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วที่นี้นะครับกิจกรรมเขาเยอะมากเลยครับนี่เจ้าเปาก็กำลังเพลิดเพลินครับ กับการระบายสีนะ ของเจ้าเปาเป็นตัวอะไรนั่นน่ะ น่าจะเป็นไดโนเสาร์นะครับ
ผมระบายสีรวมกันเลย
อ๋อ โอเคแม่ครับโน่นคุณแม่กำลังระบายอยู่ครับเป็นกุ๊กไก่ครับนี่เห็นไหม คุณแม่นั่งระบายอยู่ ส่วนเจ้าเปาก็เพลิดเพลินครับอ่ะโอเคเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปาระบายสีต่อก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าที่นี่มีอะไรกันอีกบ้าง ครับก็สำหรับน้ำในวันนี้ครับนี่น้ำจะเป็นของปั้นสดนะครับนี่เห็นไหม อ่าบ้านนอกคอกนากาญจนบุรีครับแม่ครับก็จะเป็นกาแฟเหมือนกันเหมือนเดิมเลย นะครับตอนนี้ก็ยังเพลิดเพลินกันอยู่ครับคุณแม่ก็สนุกครับ คุณลูกก็สนุกด้วยครับ ช่วยกันระบายสีสองคนนะครับ เพลิดเพลินกันไปเลยอ่ะโอเคยังไงเดี๋ยวเราปล่อยให้ระบายสีกันต่อนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูอย่างอื่นกันครับ
Okay.
โอ้ดูเพื่อนๆไดโนเสาร์ตัวนี้ครับเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ ทำมาจากเหล็กอะ โอ้ดูฟันมันดิโอ้ โอ้ยเปา ช่วยด้วยพอโดนไดโนเสาร์กัดโอ้ยเฮ้ย โอ้ยขาหัก <laughs> พอดีว่ามันทำจากเหล็กครับเขาเอาเหล็กอะมาออกเป็นตัวไดโนเสาร์นะโอ้ตัวใหญ่มากเลย แต่ครับเดี๋ยวที่นี่ครับนอกจากจะมี สนามเด็กเล่นแล้วนะครับยังมีนี่ เด็กเลี้ยงแกะครับเพื่อนๆดู โอ้มีแกะเพียบเลยอะ สวัสดีเจ้าแกะน้อยว่ายังไงจ๊ะ เอาละครับ กินอาหารไปเจ้าแกะครับ
Okay.
กินไหมเอ้าไม่กิน กินไหมไม่กินเลยตอนนั้นกินไหม เฮ้ยทุกเฮ้ยทำไมทุกตัวมันเรียกหาแม่ ปารีไหม ตัวไหนมันเรียกหาแม่ เฮ้ย เพื่อนๆตรงนั้นไซเรนเฮดยักษ์เจ้าเปา ทำไงดีอะ